งานแสดงกำลังมาอาชีพศิลปินก็ปล่อยเพลงเดินเกมไม่พัก แล้วล่าสุดงานแฟชั่นก็ไม่ทิ้งเช่นกันค่ะ ลิซ่าขอรวบตึงทั้งหมดเลยนะคะ เสิร์ฟต้นปีด้วย V Magazine สี่ ปกจุกๆไปเลย เดือนที่ สอง จะช้าอยู่ใยคะ ก็อย่าให้ขาดสิคะ เอาให้สมมงแฟชั่นไอคอนแห่งยุคไปเลย เมื่อวานนี้นะคะ WKOREA นะคะ ได้มา spoil แล้วว่า เอ๊ะ ใครจะได้มาลงปกนะคะ จะมาเฉลยในวันนี้นะคะ และใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ภาพเต็มๆที่ลิซ่าได้ลงปกของ WKOREA นะคะ ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ ปกแรกสวยตะลึงตึงหงายเลยนะคะ ลุคแรกก็คือแทบขาดใจแล้วค่ะทุกคน ลุคนี้นี่คือตายได้ตายฆ่าได้ฆ่าเลยนะคะ มาด้วยเล็บแดงเลยนะคะหนึ่งวายแล้วผมนี้นั้น ช่วยทำผมนี้บ่อยๆได้หรือไม่มาริลินมอนโลมากเลยนะคะลิซ่าลุคนี้ อุ้ยแกลอง makeup จึ้งมากนะคะ คือปากสีนูดแต่ว่า smoky eye จัดเต็มนะคะ ขนตาแบบว่ามาเป็นช่อช่อช่อเต็มสูบเลยนะคะ มีการเขียน inliner ข้างล่างด้วย และที่สำคัญตาฟ้าค่ะสายฝอสุดๆละ นี่นะคะมีไฝอีเวนต์ด้วยนะคะ มีตรงมุมปากนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แล้วก็มีตรง ข้างล่างปากนะหุย ไฝเสน่ห์มาก ไฝอีเวนต์ไฝเสน่ห์เอยใดนะคะ ต้องให้อุ้ยมากันที่ปกต่อไปหุยอันนี้คือตัวแม่ตัวพ่อล็อกพังล็อกเอยล็อกดามันเท่นะลุคเนี้ยวิดีอะผมทองดีมากเลยอะต่อไปเป็นคุณหนูนะคะหุยแล้วมีการปัดเป๋นะคะ หน้า clean clean ลุคนี้ clean มากส่วนลุคก่อนก็คือสายฝอจัดเต็มนะคะ นี่ขนาดแค่ปล่อยออกมาแค่ สาม ลุคนะคะ ยังจึ้งขนาดนี้อย่าลืมว่ายังมีลุคที่เป็นเครื่องหัวใหญ่ๆโตเหมือนเหมือนพี่ฮายอาภาพรอีกนะคะ ต้องมารอดูนะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าชุดนี้มาจากคอลเลกชันของ Spring Summer นะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นคอลเลกชันของผู้หญิงนะคะ คุณนิโคลัสนะคะ เป็นคนดีไซน์ไว้นะคะ นี่แก คือชุดนี้ที่ลิซ่าใส่เหรอเนี่ยลิซ่าเก่งมากจริงๆนะคะ ให้มันดูโมเดลโมเดลอะไรกับโมเดลขนาดนี้นะคะ เพราะว่าที่นางแบบใส่นั้นคือถ้าฉันใส่ปุ๊บก็คือเป็นคุณป้าเป็นคุณหญิงตีกระบัง ไปเดินจ่ายตลาดทันทีนะคะ ถ้าเป็นฉันแต่ลิซ่าใส่ปุ๊บคือมาริลินมอนโรอ้าวงงไปเลยนะคะอ้าไปลุคที่สองนะคะ มีความร็อกมีความพังเออถ้าฉันใส่แบบนางแบบ แบบนี้อีกก็คือแม่หมอเท่านั้นคือดูดวงรับดูดวงเท่านั้นนะคะ ถ้าฉันใส่แบบลิซ่านะคะ ถุงเท้าอันนี้ก็คือลิซ่าเอาอยู่มากคือลิซ่าน่าจะเป็นคนเดียวละที่เอาอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดไลค์ให้กับ W W Korea นะคะ ที่ลงรูปลิซ่าด้วยนะคะเอาวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ เรามารอดูนะคะ ลุคพรมแดงของลิซ่าตอนสี่โมงเย็นนี้นะคะ ว่าจะจึ้งขนาดไหนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะอ่ะและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องหนุนด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ